สงแทนเท่ากับขนห้าโมนะครับไม่มีจิของอาร์เบนเจอร์สิงแทนหรือาร์เอ็นูนนะครับ้่อคอร์เทากับหนึ่งโนะครับที่เขาเะมีโหลดนะครับจ่โหลดที่ซิงหาแรกมานะครับมอเตอร์ กามีเมื่อเราเพิ่มโหลดไปจาก15แรงม้าเป็น30แรงม้าเพิเ่มขึ้นเท่าเดิมนะครับว่บามันจะใช้รอบน,นะครับแล้วก็หาไอเอไอแอลพีเอแล้วก็เขาเริ่มเปลี่ยนไปมาดูที่15แรงม้าโหลดนะครับดูก,ก่อนเลยอะไรมาขอ้าอ,อนึงยากอีกนึงเป็นข้อง่าย เอาของรอสซิงค์นั่นลอเตอร์มันต่อกิโลนะอยู่ที่15แรงมา้าครับเราคิดเป็กกำลังก่อนกำลังแล้วก็กบบได้15คูณด้วยละ840โวลต์10วัตต์ต่อแรงมา้าใช่ไหมเขาจะได้เท่ากับ11.19กิโลวัตต์นั่นเองก็คือเราได้เชียวมาแล้วว่าเรา11.19กิโลวัตต์นะครับต่อมาหา P ทีทีเท่ากับเชียวของรอสนะครับเชียวคือ11.19ที่เราหามา คอร์รมีคอร์ร mm ับเท่าไรม่ชปพีเดรอนเท่ากับหนึ้าใช่ไหมใช่อร์เออดับหนะครับคอร์ับหนึ่งอี้เรที่คอร์สไ้ก็จะได้ฉบับสิบสามี่หกเ้าว่ได้พีีเอา่นะครับก็ได้เลยสองคะแนนครับีคะแนนละต่อมาเราก็มาหาไอแอล จากสมการนั่นแบบหละนะครับอเอลกับอ e. ีส่วนด้วยรูทสามวิธีคอสเซตาอีถ้ากับเท่าไรที่เราหามาที่นี้สิบสามดหกเก้ากหนะครับแล้วก็หาได้รูทสามวิธีวิธีก็คือสองร้อยแปดโวลต์คอสเซตาคือพีเอ็มเดลก็คือศูนย์แปดนะครับก็จะได้อเอลกับซิเจ็ด เดลต้าใช่ไหมไอแอตัวที่สามใช่ไหมก็ได้เท่ากับเท่าไหรยี่สิบเจ็ดจุดสี่หกสามหกจุดแปดเจ็ดองศานที่แปดีดก็คือสามหกจุดแปดเจ็ดองศานะตีดินะอยูดด่นะตอนีดิงนะครับเปลี่ยนตัวเองตอนนะี้เรา้งเนาะโอเคตอ หาอะไรต่อ EA หา EA เพราะว่าโจทย์ให้เราหา EA IL i อ EA เท่ากับ Vf ลบ j s IA จากสมการต้นชั่วโมงนะครับ Vf เท่ากับ280โวลต0นะครับ j s เงกันประมาณที่25โ IA คือวนะครับก็จะได้ EA เท่ากับ255ลบ124 3า ต้องเป็นเวเซอร์ด้วยนะไม่งั้นไม่ได้คะแนนนะครับเวเซอร์ลู้ะนนเดว่าเป็นเรื่อจารย์ด้วยใชเส็เื่อต้องเขี้วจับใ่ตรงนี้มาให้หมดเลยอะต่อมาเริ่มโหลดไปเริ่มโหดได้ใครกับมร์นพอเตอร์ไปนสาิบทีอ้าเขาเียนใช่ไหมกระหาพี่ยินใหม่ ปีนั่งปีเราเป็นตัวสามสิบลววมากี่เจ็่โมงนิวาต์เปอร์มาครับววจะได้ปีใหม่เท่ากับ2 4่สิบสี่จุดแปดแอลมาครับเติมขึ้นไหมที่นี้ ก็เดียวตาแล้วกับอาสาย x กคูณีนสามีเสดีนะครับเสองนห้านะครับเป็นสิงเกิลแตนนะครับ p คูณยี่สิ่แปดกิโลวัตต์ที่เราขานี้ส่งเอฟเอคือสองร้อยหาวอทีดือเท่าไร่สองร้อยห้าส้าวอใช่ไหมไม่เปลี่ยนับเราพิการัากระแสสี่เท่านั้นแล้ว ก็จะได้ดลต้า23องศานี่นะครับ23องศาเกียนก่อนนะครับทีนี้เพรจะนั่นแล้วเอเดนเท่าไหร่ตรงนี้ผิดนะะตรงนี้แก้ด้วยนะผิดมันต้องเป็นเท่าไหร่ของนะ โอเคแล้วเรามาหาไอเอไอเท่ากับใช้สมการเดิมนะไอ เอเสก็คือสองจุดห้าทธิ์เาสามไอแลก็เท่ากับเทารุาไอเอนะครับก็คือเจจุสี่นะครับแล้วก็สันีรุล่างนะครับว่ามันโหลดเร้่มขึ้นนะครับก็จะไอเอจ่ายจะนีเง้ยมนกจะจัามากขึ้นนะครับุมมันเท่าไหร่มุมเเท่าไหร่ลดลงใช่ไหมมุมเมัน ง้าสะกรับก็คือสูงรห้าสา